เอาลี่เมื่อวานนี่ ตอนเขาไปเสียบต้นเงินได้เว้ากันกับไอ้แซมบ่เนี่ย
ได้เว้าอยู่ ได้เว้ากันเรื่องนี่แหละเรื่องฝันเรื่องหยังนี่แหละ
บ่เอาคือว่าเพิ่น
แม่
อ่าได้เลขสามตัวนำบัดนี้เพิ่นเขียนใส่กระดาษวางไว้จานมันแม่นตัวเดียวกันบ่ มันเป็นเลขอีหยังวะ
เลขสามตัวที่เพิ่นเขียนว่างไว้ในจานน่ะแมันบ่
แม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นสองว่ามันจะเป็นศูนย์แปดห้าแล้วก็เก้าหกเจ็ดแต่ว่าเก้าหกเจ็ดเพิ่นเฮ็ดวงเล็บไว้เด้
โอ้โหมีมีตัวเฮ็ดวงเล็บไว้นำ
แม่นแม่น
มีตัวเฮ็ดวงเล็บไว้นำแล้วก็มีตัวเขียนไว้ธรรมดามันเป็นเลขหยังอันนี้เพิ่นว่า
ก็เลย แม่น ถามเพิ่นว่าอ้ายอันนี้มันเป็นเลขหยังเพิ่นว่ามันเป็นเลขเสียงฝันเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้ในจานว่าเป็นเลขพญานาคเด้
โอ้เป็นเลเป็นเลขพญานาคโอ้โอ้แล้วเขียนว่าเลขพญานาค
แม่น แม่มันเขียนใส่ในจานปีกระดาษเพิ่นน่ะเลขพญานาค
ได้ทายกระดาษนั่นมานะบ่ฮะนี่
ทายทายมาอยู่
ได้ทายอยู่โอ้โอ้เดี๋ยวจะได้ลงให้
ทาย
เอฟ ซี เบิ่งนำนะ
แม่นลายมือเพิ่นเลยทายมา
เออ เพิ่นออกจากบ้านไปพูดเดี๋ยวนี้ว่าสิไป
ว่า
บวงสรวงนี่เฮาเดินทางล่วงหน้าบัดไปฮอดแล้วย้ายเพิ่นเฮาไปเด้อ
กำลังมาว่าซั่นว่าโทรถามเมื่อกี้ว่ากำลังสิออกบ้านว่าซั่น กำลังเดินทางมาคือกัน
เลขสามตัวนี่เป็นเลขเสี่ยงซื่อๆบ่เป็นเป็นเลขเสี่ยงเอียงบ่แล้วว่า
เพิ่นว่าเลขเสียงฝันแม่นเลขเสียงฝันเป็นเลขมักเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าแบบเพิ่นเขียนใส่ในกระดาษเพิ่นว่าเลขพญานาคเด้
เลขมากหรือว่าจั่งใด
อืม
อืมก็เลย
เอาเพิ่นเว้าครับอ้ายเพิ่นเพิ่นว่านั่นนี่เพิ่นว่าเป็นเลขเพิ่นเพิ่นมาก
อืมเลข
ไอ้ว่าเพิ่นว่านั่นน่ะแต่ว่า
แม่น
เราเขียนในกระดาษน่ะเป็นเลขพญานาคนั่นล่ะ
แม่น ก็เลยถามว่าเอ้า
เพราะเพราะว่าหลังจากที่เสียบต้นเงินออกมาอันบ่นี่ก็ยืนคุยกับเพิ่นอยู่นะ
แม่น แม่น
ว่าที่ไปที่มาเป็นจังไดพญานาคคือได้มาบอกเลขซั่นซี่ก็ได้ถามเล่ารายรายละเอียด ยืนเว้ากันอยู่หั่น
ถาม อืม เพิ่นก็ว่างวดแรกเนาะ ที่เพิ่นอ่านเพิ่นถือกันนะ เพิ่นพวกพวกหน้าเพิ่นเนี่ยไปไปหมองนี่ล่ะไปบวงสรวงพญานาคเนี่ยเพิ่นเลยว่าเอ้า มันคือสิตลกแท้มันมีอีหลีอยู่บ่พญานาคน่ะว่าซั่น
ครับ
โอ้โอ้หมายหมายถึงเพิ่นเว้าอีหลีบ่นี่
เพิ่นเว้าออกมาเลยเพิ่นเว้าอยู่เฮียนเพิ่นนี่นะเอ้า
โอ้เพิ่นเว้ากับเพิ่นเว้ากับหน้าเพิ่นน่ะบ่
แม่เพิ่นว่ามันคือสิตลกคักแท้นาว่าซั่นพญานาคน่ะว่าซั่น
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเอ้าคันแม่นอีหลีคันผมนั่นคันแม่นเลขพญานาคอีหลีน่ะให้ผมถือเลขแม่งวนี่ผมผมสิไปบูชาเอาว่าซั่นบูชาพญานาคน่ะ
โอ
ที่ที่มันเป็นเป็นรูปปะรูปพญานาคน่ะแหม
้
จ้ะ
รูปปั้นรูปปั้นสิบูชารูปปั้น
แม่น แม่นเพิ่นเพิ่นก็เลยไปบูชามาเพิ่นก็เลยถือแล้วเพิ่นก็ว่าถ้าถือแล้วสิไปโอนเงินไปทำบุญว่าซั่นมันถืออีหลีศูนย์เจ็ดงวดน่ะเนาะ
โอ้งวดแรกคืองวดศูนย์เจ็ด
แม่น บัดนี้งวดที่สอง ฝันว่าเพิ่นมาหาน่ะเด็กเขียวแล้วก็เป็นรูปร่างรอเนาะ
ครับ
อืม
มาหาเพิ่นเลยว่าเอ้า ผมสิซื้อเลขนี่เนี่ยจนสิบ่ายจนจนเพิ่นสิเศร้าขายแล้วนะแม่ผมสิซื้อเลขว่าซั่น ซื้อตัวใดล่ะอ้ายเลยว่า อ้ายมักหกแม้แต่ว่าฝันเห็นปู่พญานาคที่อ้ายจะเอาเจ็ดใจว่าซั่น
อืม
ซึ่งเพิ่นก็มาบอก ในในฝันมันก็มีหกเจ็ดอยู่แล้วเพิ่นก็เลยซื้อแล้วก็ศูนย์สามเนี่ยมันเป็น
อืม
เลขอีหยังพวกก็ยังมันลอยมาเนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยถือข้างบนข้างล่าง เพิ่นก็เลยเพิ่นนี่เพิ่นก็เลยเว้าอีกว่าเอ้าคันแม่นสิแม่นเลขพญานาคอีหลีน่ะงวดสิมานี่ให้ถืออีกดูปู่ก็เลยถือหกหนึ่งแปดน่ะเพิ่นก็เลยไปน่ะแม่อ้าย
อืม
จ้าเพิ่นเพิ่นก็เลยไป
เป็นเป็นงวดแรกหกหนึ่งแปดแล้วไปแม่นอีหลีนั่นล่ะ
แม่นเพิ่นก็เลยเอาเอาเพิ่นเพิ่นเว้าเลยว่าเอ้าถ้าถึงงวดนี้สิเอาผ้าอ่าผ้านั่นพญานาคเจ็ดเศียรน่ะไปถวายว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยได้เอาไปถวายบัดนี้งวดนี้เพิ่นเพิ่นก็เว้าต่ออีกเอ้าถ้าเลขเขางวดนี้ผมก็สิเอาต้นเงินไปถวายอีกว่าซั่นสิโอนเงินไปพร้อมแล้วผมสิไปด้วยตัวเองเลยผมบ่ฝากผู้ใดว่าซั่น
ครับ
ถูกอีกว่านึงนั่นงวดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม
โอ้
แม่ถ้าก็ต้องรอเบิ่งงวดนี้อีกนี่เพิ่นกำลังเดินทางมาคือกันโทรถามเพิ่นเมื่อกี้นี่
เป็นเรื่องที่เหลือเสืออยู่ดีเนาะน่ะ
แม่
เออเดี๋ยวมันก็คือว่าล่ะ
เพิ่นเพิ่นฝันหลายอยู่ว่าเว้า
สิ่งที่แนมบ่เห็นมัน
แต่ว่าก็หนูก็จำบ่ค่อยได้
เพิ่นอยากเฮ็ดให้เฮาเสียเฮ็ดให้เฮาเชื่อซื่อนี่ล่ะว่าเออพญานาคนี่ยังมีอยู่เด้อ
อืม ครับ
พญานาคนี่มีเด้อแต่ว่าอาจสิอยู่คนละภพละภูมิหมู่เจ้าอย่าได้ลบหลู่ดูหมิ่นอิหยังเด้ออิหยังสิล่ะ นะอีกแนวหนึ่งเพิ่นก็เป็นเพิ่นสื่อสารกันได้ล่ะบ่แม่นว่าสิสื่อสารกันได้ซุคนนี่
ครับ
แม่นที่ที่ไปนี่ก็มีร่างทรงเด้แต่ว่า
เออ
เลขเลขที่ร่างทรงไปส่งเอาเนี่ยบ่ค่อยถูกเด้
อ่า
ที่มาเข้าฝันได้ไอ้เอ่ออันนี้ล่ะ
ร่างทรงที่ไปส่งเอาบ่ถึงจักคน
บ่ถูก
บ่บ่มีผู้ใด
บ่ถือ
แม่นแล้วก็มื้อนี้น่ะสิมีร่างทรงพร้อมเด้แต่ว่าแต่เพิ่นไปบนเพิ่นไปส่งเอาสามงวดบ่บ่ถูกจักงวดเลย
ได้เลข ได้เงิน เออ
ร่างทรงที่ไปหลายๆนี่บ่ถือจากคน
บ่ถูก
บ่
ดันมาซื้อกับ
ไอ้แซ่บ
ผู้ที่ซื้อว่าแซมนี่ได้
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
โอ
แม่น้
ความหมายมันเป็นจังซี่ต่อการสื่อสารเนี่ย อ่าบ่แม่นว่าผู้ใดไปบนไสมันได้โลดเด้มันบ่แม่นสั่นการบนการบนนี่
ครับ
เออเป็นหยังค่อยเอามาเว้าได้เต็มปากหน้าไปบนอ้อมทีป
อ่า
บนนี่ละเรื่องงานเรื่องงานบนในอยู่ดีมีแห้งบนในอิหยังหลายๆอย่างนี่ล่ะ บนอยู่อ้อมทีปใช้เวลาเทิงเบิดเนี่ยแนว นั่นเนาะบนเรื่องการเรื่องงานเนาะเพราะว่าเป็นคน เฮ็ดงานเฮ็ดการจังซี่นะ
ครับ
เฮ็ดการงานมันดีเจริญเติบโตจังซี่นะ
ให้มันราบรื่น
ให้มันราบรื่น
ครับ
บนอยู่สมองใช้เวลาบนอยู่เทิงเบิดนี่สิบกว่าปีเนี่ยบนนั่นแน่บนของหันแน่บนของนี้แน่
สิบ่คู่หม่องคู่บอนน่ะบ่
ไปว่าไปวัดใดกับบนสุหมองสุบอนมันก็บ่ขึ้น
อ่า
บาดนี้มีหม่องหนึงที่เว้าสู่ฟังว่าไปบนแล้วกลับยังบ่ฮอดบ้านเลย
อ่า
ขายถล่มทลายเลยหมายหมายหมายถึงว่า
เห็นท่านตาไหมล่ะ
อ่า
สิ่งที่คิดไว้
จริงที่คิดไว้เนี่ย
อ่า ได้ปั๊บแป๊บรถ
ขายของ ขายของเออป้าแป๊บเลย
โอ
มันได้
้
ขายของดีเอ้ามันบังเอิญยังมาขายดีแต่มื้อนี้ว่าแต่ว่ามันบ่แม่นมื้อต่อมาก็ขายดีคือกันที
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมาสันนิษฐานว่า เพิ่นน่ะเฮาอาจสิเป็นแหล่งเป็นคอยเป็น อ่าผู้ที่เคยรู้จักกันกับ ภูมิแห่งนั้นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่ชาติปางก่อนตั้งแต่ภพใดภพใดพุ่นละ
อืม
เฮารู้จักกันแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยซอยเฮาได้มันมีอานิสงส์ต่อกัน
ครับ ครับ
อาจเฮาสิเป็น อ่าญาติพี่น้องบ่
ครับ
เอ่อหรือว่าอาจสิเป็น อ่า เป็นผู้ปฏิบัติปัญหาเพิ่นบ่ซาตะกี้จังซี่นะ
โอ้
มันเป็นอีหยังที่ เชื่อมโยงกันนี่มันค่อยได้เด้บ่แม่นว่าผู้ใดไปบนอีหยังได้อยู่ไสได้เหมือนที่บ่แม่นที่บ่เป็นซั่น
แม่น
เพราะฉะนั้นกันในกรณี แซมนี่คือกัน
ครับ
เออตลอด ชีวิตเพิ่นน่ะบ่เคยเสียเรื่องหมู่นี้แม่นบ่
ครับ
อ่าหม้องใดเพิ่นก็สิ
เสียง
บ่แม่นเพิ่นก็สิไปเว้าท้าทายที่หม้องนี้ล่ะเพิ่นก็สิเว้าท้าทายซุหม้องล่ะ
กูมองคำชะโนดก็เว้า
แมนแมนคิดว่า
อ่า
อ่า
เออเพิ่นเพิ่นบ่แม่นว่าไปลบหลู่ดิ
บ่แมนบ่แมน
บ่แม่นลบหลู่หมายถึงท้าทายเอาอันพญานาคนั่นนี่นี่ก็ให้ลูกหลานถือเลขถือเบอร์ดู
ครับ
เออ อันมีกิ่งนี่จะว่าจังไดแล้วแต่เราสิจินตนาการเว้าไป
ครับผม
เออแม่นบ่ล่ะ
แม่นแต่ว่า
บัดบัดนี้บัดมาเว้าหม้องนี้บ่บ่ได้ไปเว้าฮอดอยู่หม้องเพิ่นอยู่
เราอยู่เฮียน
อ่า
เว้าอยู่เฮียนเพีย
โอ้โห
นางเว้าอยู่เฮียน
มีผู้ไลฟ์สดไม่เบิ่ง
อ่า
โดยคือพี่น้องเพิ่นนี่
ครับ
พี่น้องเล่านี่
หน้าเราล่ะ
ครับ
เออหน้าบ่
หน้าหน้า
หน้าไลฟ์สดไม่เบิ่งในพิธีเขาเจ้าบวงสรวงนี่
เออจะได้ว่ามันคือตลกแต่ว่า
ครับ
แล้วก็เว้ารัดโอ้ยมันพากันตลกเนาะ
ครับ
อ่าไปบวงสรวงอีหยังวะ
เออ
ก็พากันตลกนะเอาคันพญานาคนี่อีหลีนี่ ให้ข่อยถือเรื่องลูกข่อยสิบูชา พญานาคเจ็ดเศียรถือว่าพญานาคนั่นนี่นี่
ครับ
ไปถวายเลย แม่นบ่
เรื่องอีหลี
ครับ
เพิ่นก็มาเห็นเลยคือจังในฝันคือจังคลิปก่อนที่ลงไปเห็นบ่ที่เว้าสู่ฟัง
อืม
แม่นไหม
แสดงว่าสิเป็นคือจังหน้าเว้า ผู้ที่ชื่อว่าแซมนี่อาจจะเป็นลูกหลานอิหยังตั้งแต่ชาติปางก่อนของของตรงที่ที่เจ้าที่เจ้าทางที่ที่เฮาสิไปเนี่ย
ที่จะไป
แม่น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 
อ่า
อ่า
มันบ่แม่น แต่ว่า อันนี้ก็คือคือคือ การมโนเนาะการปฏิบัติต่อตามที่ไปสอบถามเอ่อพระ
ครับครับครับ ครับ
วัดนั่นวัดนี่วัดที่เพิ่นเก่งคัดอะนะเป็นพวกเกจิอาจงอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นจังไหนมันคือเป็นจังซี่นะก็เลยไปสอบถามแล้วก็มาปฏิต่อได้ความที่ล่ะ
ครับผม
คัน คือบางว่าญาติกับวนเกิดน้ำญาติเป็นมา
ครับ
อ่า แล้วบาดนี้ เป็นหยังเขาก็ มันหลายภพหลายชาติมากบัดนี้เฮาเฮาก็บ่ได้มาเกิดของเก่านี่มันแตกห่างออกไปเรื่อย
ครับ
อ่า ตั้งผู้ที่เป็นเพิ่นเป็นผู้เพิ่นอยู่สิ่งที่มองบ่เห็นเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็บ่รู้ว่าเฮาอยู่ไสคือกันนี่บัดนี้นี่
อืม
เออมัน หลายภพหลายชาติเพื่อที่ได้มาพ้อกันมาบรรจบกันจักแต่เป็นญาติพี่น้องกันแต่ชาติปางใดแม่นบ่
โอ้
เป็นซั่นนี่ได้ยินหลายๆคนหลายๆท่านเขาเจ้าเว้าว่า
เหตุการณ์นี้ก็คือว่ามาพบมาพ้อกันพอดี
มาพบมาพ้อกันพอดี
เลยโปะเชะเลย
เอออันนี้สงส์มันห่วมกันมาตั้งแต่ชาติใดหมู่นี้
ครับ ครับครับ
มาบังเอิญเออ เห็นว่า ก็คือ บางคนมาเห็นเป็นพญานาคเป็นจังซั่นจังซี่เห็นบ่มันก็บ่ได้เห็นทุกคนนี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็สิเห็นแต่ผู้มีวาสนาต่อเพิ่น
ครับ
เท่านั้นนะนะอันนี้คือสันนิษฐานนะครับบ่แม่นเรื่องเรื่องที่ผมพ่อมาบอกว่าแม่น อันนี้คือสันนิษฐาน
ก็จำ
ครับ
ตามที่ปฏิติประต่อเนื้อเรื่องที่ผู้นั้นเว้าแน่ผู้นี้เว้าแน่ก็เลยมาสรุปให้ฟังมามันประมาณนี้เด้อจังซี่นะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเลขสามตัวเอาเลขสามตัว
เอาทวนทวนให้ เอฟซีฟัง
เลขเลขสามตัวที่เพิ่นเฮ็ดไว้ในในอันจานที่เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านนี่เนาะมันเป็นศูนย์แปดห้าแล้วก็เก้าหกเจ็ดอันเก้าหกเจ็ดน่ะเพิ่นจะวงเล็บไว้ไหมจ้ะ
เก้าหกเจ็ดวงเล็บไว้
แมนแล้วก็สิมีศูนย์สามศูนย์สามนี่วงกลมไว้เลย
ศูนย์สาม ศูนย์สามวงกลมไว้เลยเนาะ
แมนก็เลยถามว่าอ้ายอันนี้ไม่เป็นเลขอย่างเลขเสียงฝันผมแต่ว่าบัดเขาไปอ่านเพิ่นว่าเลขพญานาคแต่ว่าถ่ายรูปมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงให้
อ่า
เอฟ ซี เบิ่ง
เดี๋ยวจะถ่ายเออเดี๋ยวจะเอา
อืม
เอาเอาที่เพิ่น
ซ่อนรูปไปถ่ายคลิปให้
แม่นที่เพิ่นเขียนไว้
ว่าที่ไปที่มาเนี่ยเป็นยังไงเราเขียนลักษณะไหน
แม่น
ถ้าว่างไว้ใต้ต้นเงินน่ะมันจะมาถ่ายมาโยนบ่
แม่นถ่ายถ่ายถ่ายมาอยู่เดี๋ยวสิเอานี่ให้เบิ่ง
คือว่าคือว่าใจบุญฝันดีอยู่ครับผม
ไอ้บุญกับฝันนั่นเมื่อเมื่อนั้นฝันว่าหมู่มานั่งกินข้าวเต็มเฮียนอยู่ว่าซั่น
หลังจากที่ได้เลขไปหรือยังบ่ได้
อืม
เมื่อคืนนี่
โอ
เมื่อคืนนี่
เออ
้
เสียงเลขเล่าฝันฝันเห็นเอ่อฝันเห็นหมู่หิวกับตาก็ยังสิไปเก็บเก็บของอหย่างนี่ล่ะเก็บหมากอหย่างนี่ล่ะมาเต็มอยู่
คือฝันซุมื้อเดี๋ยวว่า
มีแต่ผู้ใดหลายๆแม่นมื้อนั่นน่ะ
ว่าจะจริงจริงฝันรอดวะนี่ตั้งมาฝันนะครับตัวนี้
เอ้า บ่คือจังเลขไอ้แซมนั่นฝันทุกมื้อฝันเกือบทุกมื้อคือกันเด้แต่ว่าฝันเป็นได้กินข้าวแล้วก็ฝันได้กุ้งแล้วก็ฝันเห็นเลขออกสิบเก้าแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มื้อนั้นก็แล้วว่าเราฝันดีแล้วเว้าสู่ฟังแล้วเด้ก็เลยเอาเลขมาเสี่ยงหั่นน่ะบัดนี้ที่ว่าฝันเห็นลอกเก่าหั่นน่ะที่จริงก็ได้เลขเล่าตัวนี้ล่ะตัวที่
อืม
อืม
เพิ่นวงเล็บไว้นี่ล่ะมามาเสี่ยงแล้ว
อืม อืม
ฝันเห็นว่าได้พากันวาดรูปลอกเก่าว่าซั่น
อืม
มีแต่ผู้วาดงามๆว่าซั่น
อืม โอ
มื้อ้รุ่นมากับฝันเห็นยายเฒ่านอนอยู่ในโรงเจ้าของเลยไปย่อขึ้น
เก้า
เมื่อคืนนี่มานะมาเอาเตียงเหล็กเพิ่งฝันว่าเออเมื่อคืนก่อนฝันว่าหมู่มานั่งซุ่มกินข้าวมีทั้งกุ้งแช่น้ำปลามีทั้งหยังว่าซั่น
โอ้กุ้งอีกแล้ว
แม่นแต่ว่ามันเป็นอาหารหลายๆอย่างแต่ว่าแต่ว่ามีมีแต่ซุ่มทีมงานเท่านี้นั่งกินว่าซั่น
โอ้ ครับ
บาดนี้ถามแม่ไอ้แซมเมื่อวานฝันว่าเขาเจ้าใส่สูทขาวแห่ต้นเงินจักสิไปใส่แห่ฮึบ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 ว่าซั่น
นั่น นั่นนั่นนั่น
เราว่าแม่เล่าได้นี่ที่ว่างวดเมื่อ
มีโอกาสเป็นไปได้
เออ
กี้ที่เราฝันว่าเอางัวเอาควายมาขังไว้น่ะแม่
เออ
แต่ว่าไอ้ไอ้แซมเราก็ว่าอยู่ดิเอาเอาควายมาขังไว้คือกันงวดนี้แต่ผู้แม่ฝันว่าคนน่ะเสียบต้นเงินคือจังเฮาสิไปมื้อนี้ล่ะ
โอ้เอา หลังจากที่ได้เลขตัวเลขชุดนี้มาแล้วมาเสียงมาฝันอหย่างเรียบร้อยแล้ว
อืม
กับฝันว่าอ่าได้เอากล้วยมาอีกแล้วงวดนี้ก็ได้
เอากล้วยมาอีกแล้ว
ว้ายเจดีแล้วเด้อเลขบัตร
เนี่ย
คิดว่า
แล้วเรานี่ล่ะหลังจากไปบวงสรวงมาเราสิฝันรถมันงวดมาก่อนเราบวงสรวงมาแล้วฝันว่าระเบิดถึกเล่ามันบ่
ครับ
งวดก่อนถึกยิ่ง
เดี๋ยวหลังคลิปนี้จะมีการ อ่าลงคลิปให้เบิ่งว่าเพิ่นบวงสรวงจังไดอยู่ไส เนาะ
แม่
ครับ
ขั้นตอน เป็นหยังค่อยได้เลขได้เบอร์มาอิหยังสิล่ะ
ครับ
อืมอ่าเดี๋ยวสิแปะอันนั้นไว้ให้ แปะไอ้ อ่ากระดาษที่เราเขียนลายมือเราเลยน่ะ สิแปะเดี๋ยวสิแปะไว้กับคลิปนี้
อ๋อ ครับ
ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อ๋อ
กันมัก กันชอบก็จัดกันคัดกับพาน
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
ให้ให้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ
เออ
ให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
อ่าถ้าถ้ามาย้ำอีกเทื่อหนึง
แม่นเดี๋ยวจะมีคลิปเน้นคือจังเก่าหนึ่งหนึ่งเก่างวดเมื่อ
แม่น
ครับ
กี้นี่แหละ
เสียบตาได้ทีนี้
จ้ะ จังให้ เอฟซี
เสียบตากันนะ
จัด อันนี้ก็หาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อ้าวบาทนี้
เนาะ
ครับผมอ้าวโอเคครับ
เสียบตาตื่นแต่เช้าหลายก็ได้ผม อะ